เส้นทางความก้าวหน้านะครับนายช่างกับวิศวกรเนี่ยข้าราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นกพหรือท้องถิ่นเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น4ประเภทนะครับเมื่อก่อนเป็นระบบ C ตอนนี้เป็นระบบแท่งนะครับ ซึ่งระบบแท่งเนี่ยจะมีด้วยกัน4แท่งด้วยกันนะครับแท่งที่1ก็แท่งทั่วไปนะครับแท่งทั่วไปเนี่ยจะวัดรับวุฒิปวสนะครับ แท่งที่2เราเรียกว่าแท่งวิชาการนะครับ รับวุฒิปริญญาตรีนะครับแท่งที่3เราเรียกว่าอำนวยการนะครับแท่งที่4เราเรียกว่าบริหารนะครับในส่วนของเด็กที่บรรจุใหม่นะครับก็คือในส่วนของแท่งทั่วไปกับแท่ง วิชาชีพนะครับแท่งทั่วไปเนี่ยวุฒิปวสนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะบรรจุเราเรียกว่า C2 เดิมนะครับ C2 เดิมปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าตำแหน่งนายช่างเนี่ยจะเป็นวุฒิที่เราเรียกว่านายช่างโยธาปฏิบัติงาน
อ่า
นายช่างโยธาปฏิบัติงานคือ
ค่ะ
C2 เดิมนะครับ
อืม
ก็คือรับวุฒิที่เรียกว่าวุฒิปวส ส่วนแท่งวิชาการนะครับแท่งวิชาการเนี่ยจะเป็นแท่งปริญญาตรีนะครับเมื่อก่อนก็คือ
ค่ะ
C3 เดิมนะครับ C3 เดิมตอนนี้ก็จะเป็น วุฒิวิศวะถ้าเป็นวิศวกรก็จะเป็นวิศวะนะครับวิศวกรเนี่ยบรรจุจะเป็นระดับที่เราเรียกว่าระดับ3เดิมเนี่ยก็คือวิศวกรโยธาปฏิบัติการนะครับ C3 เดิมนะครับ แท่งหนึ่งเราเรียกว่าแท่ง O นะครับแท่ง O คือแท่งทั่วไปนะครับน้องที่บรรจุเนี่ยจะเป็นบรรจุ O1 ก็คือนายช่างโยธาปฏิบัติงานนะครับส่วนวิศวกรเนี่ยบรรจุก็คือ K1 ก็คือวิศวกรโยธาปฏิบัติการนะครับทีนี้ในแต่ละแท่งเนี่ยนะครับมันก็จะมีความก้าวหน้าไปนะครับ O1 นะครับทำงานไปสักพักหนึ่งนะครับก็จะเป็น O2 ก็คือนายช่าง โยธา ชำนาญงานนะครับประมาณ C6 เดิมนะครับ C6 เดิม ทีนี้ทำงานไปอีกนะครับอาจจะเป็นหัวหน้าฝ่ายก็จะเป็นนายช่างโยธา อาวุโสนะครับก็คือ C7 C8 เดิมนะครับ ทีนี้วิศวกรเรานะครับวิศวกรเราเนี่ยบรรจุก็คือ K1 ก็คือ C3 เดิมนะครับวิศวกรโยธาปฏิบัติการทำงานไปเรื่อยๆนะครับอาวุโสเรื่อยๆก็จะเป็น วิศวกรโยธาปฏิบัติการนะครับก็คือ C6 หรือ C7 เดิมตรงนี้จะมีเงินประจำตำแหน่งนะครับ 3,500 บาทอย่างของผมนะครับเป็น K3 ก็คือวิศวกรชำนาญการพิเศษ K3 ก็คือ C8 นะครับเงินประจำตำแหน่งก็คือ 5,600 บาทคูณ2นะครับก็ประมาณ 11,200 บาทนะครับทำงานไปเรื่อยๆอีกนะครับของวิศวกรเนี่ยนะครับก็จะเป็น เอาอย่างผม K3 ใช่ไหมครับก็จะเป็น K4 K4 คือเชี่ยวชาญแต่ว่าเชี่ยวชาญในท้องถิ่นเนี่ยครับก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ ถ้าอย่างของในกรมชลอะไรเงี้ยทำงานไป เรื่อยๆสุดทางนะครับของกรมชลเนี่ยก็จะเป็นวิศวกรระดับทรงคุณวุฒินะครับก็คือ C10 C10 นี้เทียบเท่าที่ดีเลยนะครับแต่ว่าในท้องถิ่นเนี่ยมันอาจจะอยู่ประมาณวิศวกร ระดับเชี่ยวชาญหรืออาจจะไม่มีเพราะว่ามันแล้วแต่ระดับและแต่เงินที่เขาจะเปิดนะครับแต่ชำนาญการพิเศษนี่มีแม่แต่ว่า ทั้งนายช่างกับวิศวกรนะครับถ้าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายในท้องถิ่นเนี่ยมันจะต้องมีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนแท่ง เขาจะมีการสอบเอมี่เขาจะมีการสอบเราก็ไปสอบพอสอบปุ๊บมันจะเปลี่ยนแท่งเป็นนักบริหารงานช่าง
อืม อ๋อ เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวแท่งแรกก็คือมันมีสี่แท่งใช่ไหมใครจะสอบท้องถิ่นก็คือแท่งแรกคือแท่งทั่วไป
ไปสีแท่ง ทั่วไป
ปวสแล้วก็แท่งที่สองคือวิชาการก็คือจบปริญญาตรีแล้วก็แท่งที่สามก็คือเขาเรียกว่าแท่
ใช่ อำนวยการ
งอำนวยการ
ก็คือคนที่จะเป็นหัวหน้าคนที่เป็นหัวหน้าของท้องถิ่นเนี่ยเขาจะต้องไปสอบ
อ๋อ
เขาเรียกว่า
อืม
บริหารเนี่ยพวกจะเป็นหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าอะไรเงี้ย
อ๋อหัวหน้าฝ่าย
มันจะเป็นอำนวยการต้น มันจะมีอำนวยการต้นอำนวยการกลางและอำนวยการสูงของท้องถิ่นแต่ถ้าเกิดเป็นกรมส่วนกลางเนี่ยมันจะอำนวยการต้นกับอำนวยการสูง
อ๋อก็คือเดี๋ยวนะ
อ่า
ที่ต้นกลางสูงอันนี้พี่ดอยที่อยู่ในตำแหน่งตอนนี้พี่เป็นตำแหน่งวิศวกรปฏิบัติการ
ชำนาญการพิเศษ
วิศวกรปฏิบัติการของท้องถิ่นใช่ไหมพี่ที่ตอนนี้ทำ
ไม่ของพี่ดอยเนี่ยอยู่กรมชลกรมส่วนกลาง
อ๋อกรมชลอ่าอ่าอ่าแต่พี่ก็พอจะทราบของท้องถิ่นเพราะว่า
พอจะทราบบ้างเพราะว่าลูกศิษย์บ้างเพื่อนบ้างแต่ว่า
อม
มันจะต้องมีการเปลี่ยนแท่ง อ่าคือแต่
อ๋อ
มันคือเราจะอยากเป็นหัวหน้าเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแท่ง
ค่ะ
แต่ของกรมส่วนกลางอ่ะอย่างของกรมชลกรมโยธาทางหลวงทางหลวงชนบทเนี่ย
ค่ะ
แท่งวิชาการเนี่ยมันไปถึงมันมีถึงทรงคุณวุฒิไง
อ๋อวิชา
เราเรียกว่าสุดสายเราเรียกว่าสุดซอย
<laughs>
มันจะมีความแตกต่างกันก็คือว่ามันจะมีสุดซอยก็คืออย่างเชี่ยวชาญเนี่ยมันเงินประจำตำแหน่งก็คือ 9,800 บาทคูณสองเกือบ20,000นะ
โอ้เยอะ
อย่างทรงคุณวุฒิเนี่ย13,600 บาทคูณสองจะมีสองขั้นเออ คือเงินเดือนรับราชการอ่ะถ้าเราสุดๆจริงๆอ่ะอย่างอย่างอย่างสุดสุดทางเนี่ยประมาณ70,000
อืม อืม
แล้วก็บวกเงินประจำตำแหน่งอีกก็ประมาณ100,000อ่ะได้
อืมอืม
อย่างของผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยตอนเนี้ยเงินเดือน63,000
อืมค่ะ
เงินประจำตำแหน่งอีก1,100 บาทก็เกือบ70,000
โอ้
ก็ถามว่าเรารับราชการอ่ะแต่ว่ามันใช้เวลาประมาณเกือบ20 ปีแบบเนี้ยก็คือไม่อันนี้เล่าสู่น้องๆฟังนะก็คือจะเราจะได้มีแรงบันดาลใจว่าถ้าเรารับราชการเนี่ยเงินเราก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วในตำแหน่งวิศวกรเนี่ยมันจะมีเงินตำแหน่งด้วย
อืม
ทีนี้คนที่เป็นนายช่างก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยตัวเองจะน้อยหน้าจะก้าวไม่ก้าวหน้าหรือเปล่าทั้งนายช่างวิศวกรเนี่ยสามารถเป็นหัวหน้าได้หมด
อืม อืม
ต้องมีการเปลี่ยนแท่ง อ่า
อื มเข้าใจแล้วหนูก็เพิ่งเข้าใจวันนี้นะคะว่ามีแท่งทั่วไปแท่งวิชาการแล้วก็แท่งอำนวยการแล้วก็แท่งบริหารซึ่ง ฐานเงินเดือนของแต่ละแท่งอ่ะพี่ดอยพอจะทราบไหมคะว่าจากอย่างพวกแท่งอำนวยการอะไรเงี้ยฐานเงินเดือนเขาเท่าไหร่อะคะหรือว่า
มันมีอยู่สมมติว่าแท่งปวสมันก็ไอ้ที่เขารับก็ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆไหม
อือหือ ค่ะ
มันก็ขึ้นไปสุดเลยมันก็เกิน50,000อยู่แล้วพวกเนี้ยถ้าสุดทางเกิน50,000 บาทอยู่แล้ว
อ่า
แต่อย่างของวิชาการเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณ16,000ไหม16,000หรือ18,000นี่แหละที่เขาจะบรรจุใหม่อ่ะมันปรับ
วิชาการ16,000ประมาณ16,000
56,000เมื่อก่อนมัน15,000ตอนนี้มันเป็น16,000
ใช่
ทีนี้เราเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราไปเป็นลูกน้องเขาก่อน ถูกไหม
ค่ะ
ก็ไปซีน้อยเป็นลูกน้องก็แบบพอทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็ปรับเราเรียกว่าปรับซีจริงๆก็คือปรับแท่งนั่นแหละแต่ว่าพูดให้มันง่ายๆไง พอเราปรับซีสักซีหกเราก็เริ่มเป็นหัวหน้าเราเริ่มจะเป็นหัวหน้าแล้ว
อืม อืม
หรือเราเริ่มที่จะเป็นหัวหน้าก็คือเราก็ต้องไปสอบไงถ้าเป็นท้องถิ่นต้องไปสอบแต่ถ้าเกิดของกรมส่วนกลางเขาไม่ต้องสอบเขาก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆ
อ๋อ
แต่อย่างผมอะผมสามารถไปได้ทั้งสองสายไงก็คืออย่างผมตอนนี้ก็คือชำนาญการพิเศษก็คือ K3 ใช่ไหม
ค่ะ
K3 เนี่ยถ้าอยู่กรมส่วนกลางเนี่ยอย่างจะไปเชี่ยวชาญก็ได้ K4 หรือจะไปเป็นผู้อำนวยการเอมี่เคยได้ยินไหมผู้อำนวยการโครงการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเคยได้ยินเคยได้ยินพูด
ไอ้นี้ก็คืออำนวยการต้น
อ๋อ
เช่นผู้อำนวยการโครงการชลประทานตรังเงี้ยผู้อำนวยการแขวงทางหลวง อ่าหรือผู้อำนวยการโรงเรียนอะไรเงี้ยหรือก็
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเป็นผู้ถ้าขึ้นคำว่าผู้อำนวยการ โรงเรียนหรือผู้อำนวยการมันจะเป็นระดับเขาเรียกว่าอำนวยการ
ค่ะ
ที่อำนวยการมันจะมีอำนวยการต้นกับอำนวยการสูง
ค่ะ
ถ้าอย่างของกรมชลเนี่ยอำนวยการต้นเนี่ยจะเป็นผู้อำนวยการโครงการชลประทานตรังอะไรเงี้ยแต่ถ้าอำนวยการสูงอ่ะก็คือ
อืม
C9 อ่ะ
อืม
ไอC9ของแท่งอำนวยการต้นกับ C9 ของแท่งวิชาการอ่ะมันก็ C เท่ากันแต่ว่าหน้าที่ความรับผิดชอบมันจะต่างกันไงอย่างผู้อำนวยการก็จะเซ็นเรื่องเงินเรื่องอะไรแบบนี้เขาจะมีอำนาจ
อืม
แต่อย่างพวกวิชาการมันจะไม่มีแบบพวกบุญไงนี่ว่ามันจะมีบูกับบุญไง
อื ม
อ่า
โอ้ยมันมัน
แล้วตำแหน่งพวกนี้นักวิชาการอะไรไอ้นักจัดการอะไรก็จะคล้ายๆกันกับพวกนี้นะมันจะมีการ
โอ้ยอุ้ยเดี๋ยววันหลังต้องขอแบบขออนุญาตเชิญ
ต้องไปได้
ที่แบบเด็ก
นี่นี่นี่ดูนี้พอพูดอย่างนี้นี่มากันเพียบเลยไหม40ไลค์40กว่าคนเลยนะครับว่า
เรื่อง อ๋อ โอ้ยขอบคุณมาก
เพราะอะไรเพราะเขาเห็นปลายทางไงเอมมี่เข้าใจไหมเหมือนผมเข้ามาบอกอะว่าอย่างเราเป็นวิศวกรโยธาปฏิบัติการที่เรามาเข้ากรมชลเนี่ยถามว่าเราเป็นทิบดีได้ไหมเป็นได้
อืม
เพราะว่าทำไมถึงเป็นได้เพราะว่ากรมชลเนี่ยเป็นกรมช่าง
อืม
วิศวกร ก็คือเหมือนเขาเรียกว่าเป็นภารกิจหลักอะเอมี่เข้าใจไหม ถ้าเราอยู่ในภารกิจหลักอะเราก็มีสิทธิ์จะเป็นเบอร์หนึ่งก็ได้แต่ถ้าเกิดเราเป็นช่างแต่เราไปอยู่กรมบัญชีกลางเงี้ย
อืม
อธิบดีเขาเป็นนักบัญชี
เราก็ไม่ได้เป็นอธิบดีเราก็ไม่ได้เป็นอธิบดีด้าน
ใช่ใช่ใช่อันนี้เกินอันนี้โอเคแล้ว ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน Tik tok และใน Line OA